สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนเลขห้า พระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน สีมงคลสีนำโชคนะคะ อย่างสีทาบ้านหรือสีรถนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อของเครื่องใช้เครื่องประดับนะ จะเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นหินมงคลนะคะ ก็จะเป็นไหมทอง ไมก้าสีเหลืองได้เลยนะคะ วันที่วันอังคารที่ สิบหก กันยายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระศุกร์ค่ะ โยกย้ายจากราศีกรกฎเข้าราศีสิงห์เวลา ศูนย์สี่จุดสามศูนย์ น หรือตีสี่ครึ่งนะคะ ซึ่งมีผลกับชาวราศีมีนก็คือย้ายมาอยู่ในภพอรินะคะ ช่วงนี้จะทำเอ่อเหมือนว่ากิจการงานใดนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะ ต้องใช้สติให้รอบคอบนะคะ เพราะว่าอยู่ในภพอริก็คือจะมีคู่ค้าคู่ลงทุนมาแข่งกับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นก็คือทำด้วยความรอบคอบสุขุมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องแรกเลยค่ะ เดือนกันยานี้นะคะ เรื่องการงานการเงินโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องการงานของชาวราศีมีนค่ะ ว้าวว้าวว้าว The Wheel of Fortune ก็คือกงล้อแห่งโชคลาภจะมาจะมีการใหม่เข้ามา จะมีงานเพิ่มเสริมเติมแต่งนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าพองานเราเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ชาวราศีมีนก็จะมีคนเหมือนกับว่าเป็นที่เหมือนกับจับตาดูว่าตัวคุณเองคุณทำอะไรยังไงที่คุณทำให้คุณขายดีขึ้น มีลูกค้าเข้ามามากขึ้น มี เอฟ ซี เข้ามาติดตามคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะนำสิ่งนี้ค่ะไปพัฒนาต่อเติมเสริม ทำให้คุณเนี่ยมีคู่แข่งอย่างที่บอกว่าพระศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงิน พระศุกร์หมายถึงความสุข เพราะฉะนั้นพระศุกร์ก็ยังหมายถึงความสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยพัฒนาในสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณแน่นอนนะคะ ส่วนคนที่กำลังหางานอยู่มองหางานค่ะ มีเกณฑ์ได้งานนะคะ อะไรดีๆกำลังจะเข้ามานะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเคยกระทำอยู่ เคยทำอยู่ งานประจำหรือว่าเป็นงานเป็นธุรกิจส่วนตัวจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือให้คุณตั้งรับหรือว่าเหมือนกับว่าทำแผน หนึ่ง สอง สาม ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรดีๆกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็จะมาเข้ามาหลากหลายช่องทางมาจากสิ่งที่คุณเปลี่ยนใหม่บูรณาการใหม่เพิ่มเติมเสริมนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าพอพระศุกร์เนี่ยมาอยู่ในภพอริก็จะมีคู่แข่งคู่ค้าคู่ลงทุน เพราะฉะนั้นช่วงนี้พัฒนาให้เพิ่มขึ้น อะไรๆการเงินการงานเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ค่ะ เอ่อ ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นห่วงนะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย คนเป็น คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าจะมีบ้างก็คือเหมือนกับปีลื่นหกล้ม เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นหน้าฝน เพราะฉะนั้นอะไรที่เหมือนกับคุณคิดว่ากระโดดข้ามได้อย่างเงี้ย ไม่ มัน มันข้ามไม่พ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องไขข้อกระดูกบ้างนะคะ ให้ดูแลหน่อยนะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ โอ้ The Lover ว้าวว้าวว้าว คนที่มีคนโสดค่ะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาสนอกสนใจมาสานสัมพันธ์ หรือว่าคนที่ เอ่อ เหมือนกับว่ามองมองกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีการสานสัมพันธ์ต่อ หรือว่ามีข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากจะได้บุตรได้ธิดามีเกณฑ์ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยจ้า ต่อไปค่ะไพ่ประจำเดือนนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษพิเศษนะคะ ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านบอกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องคู่ค้าคู่ลงทุนนะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีคนที่เคยเห็นคุณ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นเคยเห็นสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณภาพสิ่งที่คุณทำ สินค้าสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าท่านจะเข้ามาช่วย หรือว่าเหมือนกับมาเป็นคู่ค้าคู่ลงทุนกับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือกิจการงานของคุณมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้า มีคนเข้ามาสนับสนุนคุณค่อนข้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะจ๊ะ เงินก็จะเข้าด้วยจ้ะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษพิเศษ ขึ้นมาค่ะ ท่านบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะ ชาวราศีมีน สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำอ่ะมันดีอยู่แล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าอะไรที่เราคิดเยอะอะไรที่เราคิดมากหรือว่าตั้งแผนตั้งไว้อะค่ะ บางทีบางครั้งเราคิดเยอะจนเกินไป มันเกิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณไปโฟกัสตั้ง เก้าสิบ เอ๊ะ มันจะนู่นนี่นั่นไหม ท่านบอกว่าไม่ต้องเอะอะค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำคุณตัดสินใจลงมือทำไปได้เลยค่ะ มันดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนะคะจ้ะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมีนแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีมีนค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ